สวัสดีครับพวกหนูนาออนไลน์นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูการ ตากข้าวนะฮะการทำความสะอาดข้าว ซึ่ง เราจะ ก่อนที่เราจะเอาข้าวขึ้น ยุ้งนะครับ เราก็จะมีการทำความสะอาด ซึ่งจะกวาดเอาเศษ ตั๊กแตนเศษ หญ้าครับ เศษ ฟางนะครับที่ติดอยู่ออก นะครับ เราก็ตากนี้จะตากประมาณสัก2แดดนะครับ2แดดกำลังพอดี แล้วเราก็จะนำขึ้นยุ้ง ครับปีนี้ผลผลิตสวยมากนะครับ ข้าวเม็ดใหญ่ นะครับ เม็ดใหญ่โต นะครับ เป็นข้าวหอมมะลิ 105 สุรินทร์ ซึ่งถ้าช่วงนี้ข้าวค่อนข้างที่จะ เหนียวนุ่มอร่อยนะครับ น่ารับประทานนะครับ เลยเอามาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ